เลยค่ะขอบคุณนะคะ คุณปานิดนะคะ คุณแม่สุพรรณพรนะคะ แล้วก็คุณแม่สายทองนะคะ คุณนักกรนะคะ แล้วก็เพื่อนทัน ลาบอะไรทุกอย่างก็ขายได้แต่นางทำไม่ทัน อ่า เมื่อก่อนนางก็ขายส้มตำเนื้อย่างไก่ย่างอะไร นางทำอ่านางต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ทีนี้นาง อะไรทุกอย่างที่เป็นของสดอ่ะ นางจะมาแพ็คแพ็คทุกอย่าง เที่ยงคืนนางนางยังไม่ได้นอนนะเที่ยงคืนเดี๋ยวตีห้า ตีห้าก็จะตื่นแล้วหกโมงถ้า นะคะก็ อ่าเพื่อนๆก็รอแต่บางคนก็ผ่านนะคะ บางคนก็ผ่านสิบกว่าวันก็ผ่านเราอาจจะมีติดขัดอะไรเราก็ยังไม่เข้าใจเนาะยังไม่เข้าใจทุกอย่างก็เลยอ่าไม่เป็นไร เราตรวจสอบก็ไม่รู้อาจจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะก็แล้วแต่ละกัน ก็เพื่อนๆก็รอเหมือนกันก็เลยไม่อะไรมากมายก็ทำโบนัสลงไปแล้วก็ ไม่ได้ <coughs> สวัสดีนะคะ อัน อันรอดตรวจสอบเป็นเดือนเลย เดือนกว่า แต่ว่ากะเฮ็ดโบนัสไปกับบริอันเป็นหยัง อันเดียวแล้วอ่ะไม่เป็นไรหรอกก็ทำเดียวไปอ่า สตรีมก็เอาไว้ก่อนไม่เป็นไรเนาะ ได้นะก็ทำ คิดว่าจะกินข้าวกับอะไรเนาะ ใครได้อะไรกินข้าวคะ ฮะ ว่าแล้วสวยๆสวัสดีค่ะสวัสดีสิริมาขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจอ่าคุณน้องอ่า อ่าตอนนี้กี่เดือนแล้วคะท้องกี่เดือนว่าทำงานอ่ะเราก็มีงานทำเราก็ทำไปถ้าได้ก็ดีเป็นอ่ามันก็เป็นอ่ารายได้เสริมเนาะก็โอเคถ้าไม่ได้ก็ถือว่าไม่มีวาสนาที่จะได้ทำเนาะ ทีนี้เราก็จะไปหาทางเข้าเหมือนก่อนน่ะพอเราอ่าเราไปหาทางเข้าอื่นน่ะไม่เห็นเลยปัดหนีพอปัดหนีปุ๊บ หา โอนแล้วแต่ว่า เป็นจะได้คุณเพื่อนเลี้ยนไรดีบอคุณนะร่วมพันโม เพื่อนนะกับท่านได้ผ่านดอกอ่ะมิ จินตนาจะขึ้นข้างหน้าเลยนะคะ จะเห็นทุกวันแต่เดี๋ยวนี้อ่ะไปไหนก็ไม่รู้สงสัยจะดันไปไกลเนาะสงสัยจะดันไปให้เพื่อนใหม่ๆนะคะคึมๆนะน่าจะทั้งวันเดี๋ยวตอนเย็นก็อาจคุณฝนก็อาจจะมานะคะขอบคุณมากมายนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะคุณสิริพงษ์เป็นเหมือนกันไหมคะ แต่ก็บอกว่ามันเป็นที่ระบบอะแหละคลิปไม่น่าจะดังก็ดังเพราะว่าระบบเขาตั้งไว้แล้วมีอ่ะเข้าไปดูเพจใหญ่เขาเนาะแล้วอ่าคุณน่ะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรหรอก วันที่สองก็ยังไม่ขึ้นวันที่สามก็ลดลงทีนี้นางก็เลยแบบเร่งเร่งแบบว่าขึ้นแบบไล่เยอะๆทีนี้เอ่อก็ผ่านเนาะผ่านแล้วก็รอตรวจ เนาะ อ่านาทีก็จะลดลงลดลดพอพอหยุดวันหนึ่งนาทีลดอ่า ลดเป็นพัน อิ่มแบบ บางทีแบบ เดี๋ยวนี้มันไม่ขึ้นหน้าหน้าฟีดเหมือนอ่าช่วงอ่าเราขึ้นหน้าเวทีนะคะยาย สวัสดีค่ะ อ่ามาขึ้นเวทีช่วงบ่ายนะคะ ก็ช่วงเช้าๆก็ไม่ว่างนะคะช่วงนี้ก็ว่าว่างแต่ก็ไม่ว่าง มีลูกค้าอยู่นะคะ คุณสิริพงษ์รอเหมือนกันตั้งแต่อ่ารุ่นนะเดือนอ่าที่เราผ่านเนาะคุณสิริพงษ์อ่ายายเลี้ยงผ่านแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ผ่านก็ไม่มีใครอ่าเข้าไปได้เลยเนาะ น่าจะดีนะครับมี ก็ดีอยู่ <laughs> มีอ่าลงคลิปไหนก็มาเลยค่ะมาเลยวิ่งมาเลยคุณ เอาให้ผ่านหกหมื่นนาทีถ้าผ่านหกหมื่นนาทีแล้วอ่ะยัง ยังอ่าไม่มีอะไรคืบหน้าไม่เป็นไรขอให้ผ่านหกหมื่นนาที <laughs> กลางคืนก็คงจะไปอ่าจำศีลเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ นางอ่าเช้าเช้านางไม่ได้ขึ้นเวทีค่ะ อาเยอะ ตั้งแต่ตั้งแต่ ประมาณสิบเอ็ดโมงถึงถึงบ่ายสองอ่ะทำอ่ากับข้าวไม่มีคนอ่าช่วยวันนี้ นานกว่าคนอื่นคนอื่นเขาเรียนมาเพื่อเพื่อที่จะทำตรงนี้แต่เราอ่ะเรียนไปด้วยนะคะเรียนไปด้วยทำไปด้วยก็เลยศึกษาไปด้วยมันก็เลยอาจจะไม่เก่งเหมือนคนอื่นเนาะ ไปตั้งค่า ทุกรอบเลยเข้าไปตั้งค่าแล้วก็ร้องขอร้องขออะไรก็ไม่รู้แค่นั้นแหละร้องขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ให้ไปเข้าเข้าไปตั้งค่ายายเรื่องไม่เข้าใจค่ะ ตั้งค่าแล้วถ้าไม่รอตรวจสอบพี่ก็คิดว่าพี่ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันขึ้นก็อาจจะอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งอะไรก็แบบนี้เนาะแต่ทีนี้อ่าเขาบอกว่าถ้าเผื่อเราอ่าไม่ขึ้นเวทีหรือว่าไม่ทำอะไรนาทีเราก็จะลดเวลา ลูกค้าเข้าค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคุณสิริพงศ์คุณอาเยเหี่ยมนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะคะ ที่จะขึ้นเนี่ยขึ้นได้แล้วห้านาทีสิบนาทีแต่จะมีเพื่อนอีกคนนึงเขาขึ้นนานแล้วแล้วก็เข้าไปคนที่เขาจะจบก่อนใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราเปิดน่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยค่ะไม่ ผ่านกันหมดแล้วเนาะ อ่ายายเรื่องยังอ่ารอตรวจสอบอยู่ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะวันนี้ก็ทำงานนึกว่าจะไม่มีลูกค้าเลย สามสามทุ่มเนาะเข้าไปกะว่าจะไปตอบคอมเมนต์ไปดูเพื่อนซะหน่อยที่ไหนได้นะคะหลับค่ะ จ้าดีดีค่ะสดีมาดีคิดแบบนั้นก็ดีอ่า เนาะรู้ไหม <laughs> กี่เซนประมาณห้าเซนหรืออะไรนี่แหละไปดูเป็นบางภาพนะมันเป็นจริงๆนะ แบบว่าตอนแรกๆอ่ะ วันนี้ถ้าใครผ่านมาก็แวะให้กำลังใจกันด้วยนะคะยืนยันตัวตนนะคะอ่ารอ เอ ไอ ปลด เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยใครจะขึ้นตอนไหนตอนไหนสตอรี่นี่ แดงไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ เราขนาดเราไปเลื่อนดูนะเราเห็นแล้วแดงๆเนี่ยไปเลื่อนว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะขอบคุณมากมายขอบคุณที่เป็นพลังบวกค่ะอ่าขอบคุณที่เป็นพลังบวกให้นะคะก็อ่า ตอบก็บอกมาเลยว่าอ่าไม่ผ่านหรืออะไรเนาะอย่ามาให้รอนานบางทีมันก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะคะคุณสิริพงษ์วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะคุณสิริพงษ์บ๊ายบาย โทรศัพท์ใช้อะไรอยู่ทีนี้ก็ บางทีก็ เห็นแรกขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้าไปอะไรเงี้ย พอไปหาอีกทีไม่เจอนะคะมีแบบนั้นด้วยนะคะแต่เขาบอกอ่าถ้า เลยอ่าหันไปเห็นดอกไม้ตอนแรกคุยตั้งนานแล้วนะคะคุยตั้งนานตั้งแต่คุณแม่ยังไม่ขึ้นมานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณอ่ามากมายนะคะ ยังไม่กินแต่ในตลาดยังเหลือเยอะอยู่นะคะเห็ดเผาะเหลือโลละสองร้อยนะคะก็ไม่แพงเนาะก็พอซื้อกินได้เห็ดละโงกอย่างนี้ก็เยอะเมื่อวานนะ สวัสดีค่ะสวัสดียายถาสวัสดีค่ะแสงเลยค่ะไม่เห็นแสงแดดเลยค่ะที่บ้านฝนตกไหมคะ ก็ อ่ารอบตรวจสอบก็ยืนยันตัวตนทุกวันนะคะ คนนี้ อ่าคนนี้อ่ะขึ้นเวทีแล้วนะเราก็รู้เนาะ เดี๋ยวนี้อ่าค้นไปเหอะค้นไปนอกจากไปดูที่อ่าคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์อ่ะคลิปเราไว้อ่ะแล้วเราก็ อ่าพร้อมกับอ่า ก็ผ่านหลังยายเรืองก็ไม่นานมากนะคะพร้อมๆกันนั่นแหละแต่ว่าก็รอรอตรวจสอบเหมือนกันหรือว่าผ่านแล้วจ้าคุณเพื่อน อ่าเพื่อนยังไม่ได้ถามเดิมนะคะก็ทำงานไปค่ะทำงานไป วันนี้ก็ สามโมงจะสี่โมงแล้วเดี๋ยวห้าโมงนางก็ปิดแหละ ตอบคอมเมนต์เพื่อนแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่เคยดูเลยค่ะดูหนังฟังเพลงไม่ได้ดูเลยนะคะคุณสิริพงศ์ก็ดูดูแต่เพื่อนๆแล้วก็ไม่ได้อย่างอื่นไม่ได้เข้ามานะคะอ่าขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจผ่านหรือยังคุณแม่รังสีผ่านรอตรวจสอบที่ว่า stream ผ่านหรือยังก็ถามว่าอยากผ่านไหมเราก็อยากผ่านเนาะเพราะว่าเราก็ทำครบแล้วสวัสดีค่ะเป็นว่าคุณจันฉายนะคะอ่าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้ค่ะยายเรืองก็เลยไม่รู้ว่าไปตั้งค่าอะไรยายเรืองก็เฉยอยู่ค่ะเนี่ยเขาเขาจะบอกว่าเขาแตะเข้าไปโหมดมืออาชีพแล้วก็ไปตั้งค่าเขาบอกเนี่ยไปตั้งค่าแล้วก็ไปร้องขอแสดงว่ายายเรืองตั้งโอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลยของยายเรืองยังไม่ผ่านเลยยังไม่ผ่านเลยขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากมายจะได้ลงเวทีแล้วนะคะก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณที่เป็นพลังบวกนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณอามากมายเดี๋ยวขอบคุณนะคะขอบคุณคุณสิริพงศ์นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจที่ผ่านเข้ามาเนาะไปไหนก็ยังมาให้กำลังใจกันหนูเนาะขอตัวลงร้านขายของก่อนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะนะคะลงคลิปภาพนิ่งอะไรเนาะก็อ่าไม่ได้แบบปล่อยไม่ได้ปล่อยว่าวันนี้ฉันไม่ลงเพราะว่าคิดเยอะค่ะนางอ่ะแต่ไม่มีอ่าอะไรที่เป็นแบบสาระเขาก็จะกินอ่าข้าวกล่องเนาะข้าวผัดข้าวอะไรเงี้ยทีนี้อ่าพอมากินส้มตำปุ๊บส้มตำมันก็ต้องใช้เวลาเนาะนะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะของใครของมันอ่ะให้กันไม่ได้เนาะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะถ้าใครว่างก็แวะเวียนให้กำลังใจกันด้วยนะคะวันนี้ก็มาสวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ชาว creator ทั่วโลกด้วยนะคะก็วันนี้ก็มาคุยกับเพื่อนๆนะคะทักทายรอตรวจสอบนะคะเพื่อนจะพอเพื่อนจบลงแล้วเพื่อนก็จะเข้าหานั้นนะโอเคแต่ที่นี้ไม่ได้ขึ้นนะคะขอบคุณนะคะคุณกรุงแขขอบคุณนะคะขอให้ ตั้งแต่ตั้งแต่ ประมาณสิบเอ็ดโมงถึงถึงบ่ายสองอ่ะทำอ่ากับข้าวไม่มีคนอ่าช่วยวันนี้ อ่าน่าจะดีนะครับมี ก็ดีอยู่ <laughs> มีอ่าลงคลิปไหนก็มาเลยค่ะมาเลยวิ่งมาเลยคุณ นั่นยังยาวมึงเถือกอะอ่ามันสิขึ้นกระดิ่งอ่าคุณร่วมนี่บ่ขึ้นจะเทือกระดิ่งแต่ว่าคุณวิมลน่ะขึ้นอยู่กระดิ่งคุณสุพนิชที่เสียงอ่า เนาะ มันอ่ามันจะมีแบบบางวันอ่าที่แบบว่าอยากนอนช่วงเช้าๆก็สายก็ช่างเถอะอ่าสักวันอะไรอย่างนี้ก็เลยอ่าไม่ได้ขึ้นช่วงเช้าไม่งั้นก็ไม่ได้ขึ้นแล้วแต่ก็เก็บ ตลาดใหญ่ ของมันแพงมากก็เลยไปซื้อพวกแตงกวานะคะแตงกวาแล้วก็คะน้า แล้วก็พริกที่มันแพงที่เราใช้ประจำอ่ะถ้าเราไปซื้อสิบบาทแล้วก็ ขอบคุณนะคะการทำงานค่ะแม่ก็จะมีอ่าเยอะมากน้อยมากแต่อ่าเราเคยอยู่แบบนี้แล้วก็ทำไปเนาะถามว่ามันอ่าทำงานมันก็สนุกอะไรมันก็สนุก นะคะก็ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆกำลังใจที่ดีก็คืออ่ามีกำลังใจทำงานนะคะก็ยายเรื่องก็เต็มที่กับ พลังบวกนะคะ ให้กับคนทำงานนะคะ ใครที่ผ่านแล้วก็ขอให้อ่าเป็นกำลังใจที่ดีให้นะคะ ขอให้เฮงๆกันทุกคนใครที่ยังไม่ผ่านก็มาจับไม้จับ มือนะคะ หาไม่เจอ ก็ก็เลยแบบว่า เป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันมันไม่เจอเพื่อนเมื่อก่อนเนี่ย คนขึ้นประมาณอ่ะอ่ะช่วงบ่ายช่วงอะไรเนี่ย จะขึ้น แต่ยามใดมันจะเป็นเนาะมันล่ามันล่าไปเองนะบริเวณว่าเฮาบ่อยากอ่าเบิ่งบ่อยากตอบคอมเมนต์เด้บางเทื่อสองทุ่มปุ๊บนี่ยามฝนเนาะมันอากาศมันก็เย็นๆมันก็ อ่าเขาสั่งข้าวพร้อมกันประมาณ อ่าสามสิบกล่องสามสิบกล่อง แล้วทีนี้มันไข่ดาวกันหมดทุกกล่องเลยยายเรืองก็งมง่วนอยู่เลยไม่ได้ดูเพื่อนเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเรารอตรวจสอบอันนั้นเราไม่คาดเดาว่ามันจะเป็นยังไง แต่เราก็ภูมิใจว่า เออเราผ่านกฎเกณฑ์อันนี้นะ ที่เขาขีดไว้ให้นะเราก็ทำสำเร็จเหมือนเพื่อน แต่อันนี้ระบบเขาอาจจะเปลี่ยนไป คุณแม่สุพรรณพรนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ก็ส่งพลังบวกนะคะอาอาทิตย์นี้อาจจะไม่ได้เข้าหาเพื่อนซะหน่อยนะคะอ่าครับถ้าเผื่อคลิปยาวบางคนเขาก็ไม่ได้ทำคลิปยาวนะเมื่อก่อนน่ะเขาก็ทำแค่คลิปสั้น เขาก็ไม่ได้เอาเลยคลิปยาวเขาก็ทำเต็มที่กับคลิปสั้นไป มีนะคนที่เขาปังๆน่ะเขาไม่ ให้คุณทุกวันเลยนะคะ แต่คุณก็ล่อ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 แต่คุณก็พูดไว้ว่าถ้าหกหมื่นนาทีคุณก็จะอ่าผ่านทันทีแต่พอไปประมาณคุณก็อ่าไม่ทำตามสัญญา ก็อยากจะถามเหมือนกัน บางคนก็ก็บอกว่า <laughs> ไม่ให้พูด แต่ยายเดืองจะพูดนะคะ ถามเนาะไม่เป็นไรเรา ไม่เก่งเหมือนกันทุกคนเนาะถ้าเก่งกันทุกคนก็คงไม่มีอ่าคนทำงานนะเนาะ ทีนี้อ่ามันก็มีเก่งมากบางอย่างเนาะแต่แบบแบบอาจจะในโทรศัพท์นะในโลกออนไลน์เราก็จะไม่เก่งเนาะอ่า บอกมาเลยนะคะ ว่าอ่าไม่ต้องให้รอนานนะคะ เพราะว่ามันรอนานมันก็ต้องทำมาหากินเนาะคุณแม่ <laughs> อะไรทุกอย่างที่เป็นของสดอ่ะ นางจะมาแพ็คแพ็คทุกอย่าง เที่ยงคืนนางนางยังไม่ได้นอนนะเที่ยงคืนเดี๋ยวตีห้า ตีห้าก็จะตื่นแล้วหกโมงถ้า เลยไม่ได้เข้าห้องก็เลยไม่รู้เนาะทีนี้ก็เมื่อวานอ่าเพื่อนก็ไม่ได้ขึ้นเวทีนะคะ คุณเพื่อน อ่า เมื่อวานไม่ได้ขึ้นค่ะ <laughs> อ่ะพอคนอื่นเขาทำได้เยอะ แต่เราก็ทำไม่ได้เยอะ เราอาจจะ อ่าลงน้อยหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ แต่ยอดวิวมันก็เยอะอยู่นะ โบนัสไปโบนัสถ้ามีเขามีให้ตลอดก็โอเคค่ะแม่ ดีด้วยเนาะ นางว่าดีนะแล้วก็มีเลียวใช่ไหมมีเลียวโอ้โหเต็มที่ไปเลย อยู่แต่ถ้าเรียนจริงๆแบบว่าศึกษาเรียนจริงๆน่ะมันก็น่าจะโอเคนะคะแต่ทีนี้เราอ่ะไม่ได้เรียนเนาะเราไม่ได้เรียนมันก็เลยแบบว่าดูแต่ว่ามันไม่ ขอบคุณหลายๆแป๊บหนึ่ง หิวข้าวแล้วอ่ะ หิวข้าวเลยเด้อ อ่ะแล้วป้าจะไปอยู่ไหนป้าก็จะกลับบ้านก็บอกไม่กลับถ้าไม่กลับไปอยู่อ่าที่อ่า ที่ของหนูที่หลังอ่าข้างหลังหนองจอกก็ได้เขาว่าเขาที่เยอะเนาะ วันนี้ใครได้อะไรกินข้าวเช้าเนาะ ยีเรืองยังไม่ได้กินเลย คิดอยู่ว่าจะกินกับอะไร <laughs> เนาะ ไม่เห็นเลยอย่างคุณสุมนิดเนี่ยถ้าสมมุติว่ายายเรืองจะเข้าไปหาดูเนี่ยเลื่อนน่ะไม่เจอเมื่อก่อนอาจจะเจอทุกคนเลยที่ที่แบบว่าตรงที่ว่า ไปกับคลิปอะไรก็ได้นะถ้ามันนานๆจริงๆยายเรืองอาจจะไม่ทำก็ได้คลิปอ่ะอ่าถ้ามีโบนัสให้อย่างเดียวยายเรืองก็จะทำโบนัสไปนะคะก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ถ้าคุณไม่ให้มาก็ไม่ ว่างที่จะให้กำลังใจคนโน้นคนนี้อ่ะเข้าออกเข้าออกไปตรงโน้นตรงนี้แต่บางวันก็ไม่ว่างนะคะก็ขออภัยนะคะขอบคุณนะคะขอบ ดูแต่ว่าเพิ่นพวกเขามาจ้าคืออะไรเพิ่นผ่านเลยนะก็คือว่าเห็นกันก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณนะใครเนาะที่ผ่านเข้ามาวันอ่าอีกคนนะคะขอบคุณคุณร่วมนะคะขอบคุณเลยเป็นพลังบวกนะคะอ่าลูกค้าซื้อข้าวนะคะข้าวเปล่า อ่าลูกค้าที่เขาขายไอติมนะคะเขาอยู่ต่างประเทศเขาบอกถามเขาว่ากินข้าวเหมือน เพื่อนก็รอเหมือนกันแล้วก็รอไปค่ะไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณนะคะ ถึงบ่ายโมงบ่ายสองโมงนะคะก็เลยอ่ะ ยังไม่ได้คอมเมนต์เพื่อนก็ยังไม่ได้ตอบแล้วก็คลิปเพื่อนก็ยังไม่ได้ดูเลยค่ะก็เลย น่ะคลิปยาวนะนางไม่ได้ทำคลิปเรียวไม่ได้ตัดด้วยขอบคุณนะคะนางไม่ได้ตัดนะว่าไปทำคลิปเรียวอีกต่อนางไม่ได้ตัดอยู่ดีๆทาง เฟซบุ๊ก ก็ แค่ชั่วโมงเดียวเนาะเราเห็นใจก็เลยบอกว่าเอาแค่ที่เราอ่าทันลูกค้า อ่าถามว่าขายได้ไหมทำไมไม่ขายถามบอกว่าขายได้แต่ว่าอ่าลูกค้าก็จะต้องรอ ใครเนาะใครเนาะคอมเมนต์ด้วยนะคะแม่เขียนเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่เขียนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะเราตรวจสอบแต่ก็ไม่รู้ว่าวัน นะ ขอบคุณนะคะคุณสิริพงศ์ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายอ่ะ ยายเรื่องบอกว่าถ้าไม่ทำคลิปทำอะไรอ่ะยายเรื่องไม่ดูหรอกโทรศัพท์อ่ะยายเรื่องก็จะดูแต่เวลาโทรศัพท์อ่ะกลับบ้าน ประมาณอ่าสองสามเดือนและ คุณโคเข้ามาแปะที่คลิปอะเนาะ พอลงไปก็มีมาเลยมีมาเลยแต่นางก็ว่าโอ้อยากทำอะไรก็ทำไปนางว่า <laughs> อย่างเงี้ยเมื่อก่อนน่ะ ก็จะเซ็นก็จะขึ้นแล้วแต่เดี๋ยวนี้น่ะเพื่อนเข้าไปดูแล้ว อ่า สี่พันสี่พันกว่ายอดวิวสี่พันกว่าของไม่ขึ้นเลยนะคะแบบบางเป็นบางคลิปนะคะ เป็นบางคลิปแต่อ่าเราก็ทำไปเนาะ ทำไปนั่นแหละคุณเพื่อนอันไหนถ้าเผื่ออันไหนปังก็จะปังแหละเนาะมัน โบนัสน่ะก็โอเคอยู่เดือนหนึ่งก็มีประมาณนี้นะคะเดือนหนึ่งก็มีประมาณนี้นะคะก็ปีหนึ่งก็อาจจะได้อยู่นะคะสิริมา ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราอ่ะ บ่บ่ได้นั่งรับนั่งเบิง อ่าคุยเมื่อกี้นี่เพื่อนๆเขามากเพื่อนๆออกไปก็เลยอ่าก็เลยอ่านั่งข้างๆบ่ได้รับ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ดีค่ะแม่โอเคมากๆโบนัสน่ะโอเคถ้าเขาให้ไปตลอดนะนางว่าโอเคมากๆเพราะว่าเราก็ถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ย วิดีโอนางน่ะมีมีโฆษณาทุกอันเลยแต่ทีนี้ แล้วก็คลิปยาวอ่ะวันนั้นนางก็ไม่เข้าใจอย่านางกลัวว่ามันจะผิดเขาก็มีขึ้นเวทีอยู่นะคะแต่ไม่เห็น ไม่เห็นว่าใครขึ้นเวทีมั่งนะคะไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ อ่าก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนั่นแหละคุณสุพนิษถึงอ่าวันไหนไม่สิงหานะยายเรืองเพิ่งแบบว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกยายเรืองก็ถ่ายรูป และยายเรืองก็มาลงลงอ่าเห็นยายเรืองเข้าไปดูคลิปเพื่อนเรื่องของเรื่องอ่ะเพื่อน